กิจกรรม Overflowing Mastery ใบอัพพรสวรรค์คูณสอง เจ็ดวันนี้ห้ามพลาดแม้แต่วันเดียวครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสุดท้ายของ patch สี่จุดแปด หรือว่าของฟอนเทนกันนะครับผมกับนี่เลยครับ Overflowing Mastery กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ตอนที่เราจะไปดูรายละเอียดของกิจกรรมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้นครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็คือใบอัพพรสวรรค์เนี่ยคูณสอง โดยณปัจจุบันนะครับผมเรามีตัวของใบอัพพรสวรรค์เนี่ยทั้งหมด ห้า เมืองด้วยกัน ซึ่งตรงนี้มันจะคูณ สอง ทั้งหมด สาม ครั้งต่อวันครับ ใครที่เลเวลพรสวรรค์ตัวไหนยังไม่เต็มยังไม่แน่นนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปลงกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยจะไปลงของตัวละครเมืองฟอนเทนสักหน่อย ก็สามารถไปเข้าท้าทายที่ dungeon ได้แบบปกติเลยครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดเริ่ม dungeon ปกติเลยนะครับผมก็ทำการกำจัด monster ไปครับ กำจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนมารับตัวของไอเทมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกใช้ Original Resin นะสำหรับใครที่มี Condensed Resin นะครับจะไม่ได้คูณสองเนาะเราจะต้องใช้ Original Resin ครับลงได้แบบนี้ สาม ครั้งนะครับผมเรียบร้อยครั้งที่หนึ่งครับ และก็ครั้งที่สองครับผม และนี่ก็เป็นครั้งที่สามสุดท้ายครับ กิจกรรมนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเราได้ หกสิบ เรซินฟรีต่อวันเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำกันนะ ลองดูกันครับว่าตัวละครเพื่อนๆตัวไหนเนี่ยพรสวรรค์ตรงไหนขาดไปก็มาลงเจ้า dungeon ตรงนี้เพิ่มเติมกันเข้าไปได้นะครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรม Overflowing Mastery นะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะดองไม่ได้นะ ให้เพื่อนๆมาทำทุกวัน เจ็ด วันต่อจากนี้นะครับผมก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด Subscriber จากทาง YouTube นะครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ไว้คลิปกิจกรรมหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปของเมือง Natlan แล้วนะครับ คลิปนี้ผมสึสึลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.